สวัสดีจ้า เห็นกันไหมคะทุกคน แอมม่านะคะมาในช่วงเช้าๆนะคะ บรรยากาศเย็นๆสบายนะคะ อากาศดีนะคะกำลังดีเลย ก่อนอื่นจะไปฟังนิยายของแอมม่านะคะ แอมม่าก็ขอฝากเรื่องนิยายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ นิยายโรแมนติก นิยายเสียง เรื่องเล่าเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ ครอบครัว พื้นพื้นบ้านนะคะ เป็นแนวอีสานนี่แหละค่ะ พื้นบ้านแนวอีสาน ใครชอบแอมม่าขอกดไลค์กดถูกใจนะคะ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สำหรับนิยายที่แอมม่าจะมาเล่านี้ก็เกี่ยวกับเอ่อ เรื่องนะคะ แม่กับลูกเป็นส่วนมากนะคะ แล้วก็พ่อกับลูกสาวอะไรประมาณนี้ นิยายจะ เอ่อ เพราะว่าเรื่องแบบนี้กำลังฮิตกันเลยนะคะ เรื่องพ่อกับลูกแม่กับลูกนะคะ ลูกชายหรือลูกสาวอะไรประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับความรักพ่อกับแม่ไม่เข้าใจกัน ลูกไม่เข้าใจแม่ แม่ไม่เข้าใจพ่ออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วพยายาม นะคะ พยายามนะคะ จะปรับความเข้าใจกันนะคะ ถึงขนาดกับพูดจา เอ่อเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งนะคะ ลึกซึ้งอาจจะมีเสียวบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดเชิงลึกนะคะ ทุกคน ก็ขออภัยในเรื่องที่คุยเล่าเรื่องนิยายไม่ถูกใจใคร ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่เข้ามาดูแล้วกดผ่าน กดผ่านๆไปนะคะ แค่นี้แอมม่าก็พอใจแล้วค่ะ ดีใจเช่นกันนะคะ แต่คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาแล้วเข้ามาฟังแอมม่าขอขอบคุณมากๆในณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นะคะ ที่เป็นหัวใจหลักสำคัญให้กับแอมม่า ที่ช่วยแอมม่านี่อยู่อยู่ได้ มามาถึงทุกวันนี้นะคะ ทุกคน แอมม่าก็จะนำ ยอดดูกดไลค์กดแชร์เนี่ย เป็นสิ่งแรงบันดาลใจให้แอมม่าได้ต่อสู้ ฟันอุปสรรคหรือต่อสู้ให้ ผลงานของแอมม่าเนี่ยดีขึ้น ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะทุกคนนะคะ นิยายที่แอมม่าจะมาเล่าในตอนนี้นะคะ ก็คือเรื่องของ พี่ชายกับน้องสาวนะคะ ซึ่งพี่ชายกับน้องสาวนี่กำลังทำธุรกิจร่วมกันนะคะ เกี่ยวกับนะคะ เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ ปลูกพืชผักนะคะ ทำการเกษตร พวกผักออร์แกนิกพวกนี้ค่ะ ได้ส่งออกขายให้กับลูกค้านะคะ ออเดอร์เยอะมาก แล้วจาก พี่ชายกับน้องสาวด้วยความสัมพันธ์ที่เคยใกล้ชิดกันมา นานแล้วนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา เราเข้าไปฟังกันเลยค่ะ ฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาฟังนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านกันดีกว่านะคะ หน้าที่ของคนเราไม่เหมือนกัน ต่างก็ทำงาน และมีธุรกิจแตกต่างกันออกไป สวัสดีค่ะ หนูชื่อแต่นะคะ แต่เลือกที่จะทำธุรกิจของแต่ค่ะ ว่าในเรื่องถนัดแต่ก็ถนัดการปลูกฝังการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ แต่จะขอเล่าเลยนะคะ แต่มีพี่ชายอยู่สองคนค่ะ พี่ชายของแต่คนหนึ่งมีเมียแล้ว และแยกครอบครัว ออกไปอยู่ต่างหาก แต่ก็ยังไปไปมามาหาแต่อยู่บ่อยๆ เดือนหนึ่งจะมาสัก สองถึงสาม ครั้ง ส่วนพี่ชายของแต่อีกคนก็อยู่บ้านด้วยกันกับแต่ค่ะ พ่อกับแม่ของพวกเราท่านก็ได้จากไปนานมากแล้ว พี่ชายทั้งสองคนของแต่ที่คลานตามออกมา ก็ได้ดูแลเลี้ยงดูแต่มาตั้งแต่เด็ก จนแต่โตขึ้นมาเป็นสาว ดูแลแต่มาเป็นอย่างดี ให้ความอบอุ่นกับแต่มาโดยตลอด แต่น่าเสียดายที่พี่ชายคนโตของแต่มีเมียแล้ว และได้ย้ายไปอยู่กับเมียที่ต่างจังหวัด ในช่วงเวลานั้น เมื่อแต่เห็นว่าพี่ชายคนโตไม่อยู่ด้วยแล้ว เหมือนแต่ขาดอะไรไปสักอย่าง ความรู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้าง แต่ก็ยังโชคดีที่แต่ยังมีพี่ชายอีกคนที่คอยอยู่เคียงข้างกาย พี่ชายคนกลางของแต่อยู่เคียงข้างแต่มาโดยตลอด เวลาแต่มีเรื่องแต่ก็เข้าปรึกษาหาพี่ชายคนกลางได้ และรู้สึกกลับว่าพี่ชายคนกลางทำให้แต่มีความอบอุ่นอีกครั้ง พี่ชายคนกลางของแต่มีชื่อว่าพี่ประทุนค่ะ ซึ่งอยู่กับแต่จนถึงปัจจุบันนี้ ไม่ใช่แต่นิสัยใจคอเข้ากันได้อย่างเดียว แต่กับพี่ชายคนกลางหรือพี่ประทุนก็ยังชอบ เรื่องการเกษตรมีชีวิตจิตใจ ใจรักเหมือนกัน แต่จึงมีธุรกิจการปลูกฝัง ที่มีพี่ชายเป็นหุ้นส่วน จึงทำให้ธุรกิจของพวกเราลงตัวค่ะ มาในวันหนึ่งแต่กำลังคัดแยกผักออร์แกนิกต่างๆ แต่พี่ว่าผักพวกเนี้ยถ้าขายออกหมดเร็วๆ แต่คิดว่าจะปลูกผักอะไรต่ออีกเหรอ อืม พี่ประทุน แต่ว่าจะปลูกผักกาดแก้วนะจ๊ะ ดีไหมจ๊ะพี่ อืม พี่ก็ว่าดีดีเหมือนกันล่ะนะ แต่พี่ว่าคงไม่พอแน่ๆเลย เพราะลูกค้าเราน่ะเยอะมาก เดี๋ยวพี่จะเพิ่มเติมผักอื่นๆให้อีกนะแต่ แต่ว่าดีไหม ดีจ้ะพี่ ถ้างั้นพี่ก็ลงมือเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแต่จะคอยเตรียมผักพวกนี้ออกส่งขายเองนะจ๊ะ อืม ดีมาก แต่ยิ้มให้กับพี่ชาย อย่างพี่ประทูล ที่คอยเอาใจใส่และคอย support น้องสาวมาโดยตลอด แต่ดีใจอย่างที่สุดที่พี่ชายเห็นด้วยในความคิดของเธอ ถ้างั้นแต่นำผักพวกนี้ไปล้างก่อนนะจ๊ะพี่ โหย เยอะจังเลยนะจ๊ะพี่ ดูสิ ผักของเรางามงาม ก็นั่นน่ะสิแต่ นี่เมื่อวานเนี้ย ลูกค้าก็โทรมาสั่งออเดอร์เยอะมากเลยนะ จริงเหรอพี่ แต่ดีใจที่สุดเลยจ้ะ จริงสิแต่ แต่รู้ไหมว่าธุรกิจของเราเนี่ยกำลังเจริญงอกงามไปได้ดี อืม แต่รู้มานานแล้วจ้ะพี่ แต่ถึงตั้งอกตั้งใจปลูกฝังผักพวกนี้มานานแล้วนะจ๊ะ ใช่ ผักของเราเนี่ยทำเงินได้เยอะเลยนะแต่ จริงจ้ะพี่ แต่น่ะ เวลาทำเพาะปลูกฝัง แต่มีความสุขมากเลยนะจ๊ะพี่ เวลาแต่อยู่ด้วยกับผักพวกนี้แล้ว แต่รู้สึกมีความสุข และทำให้จิตใจของแต่ไม่คิดมาก รู้สึกสบายใจขึ้นตั้งเยอะเลยนะจ๊ะ มันช่วยเราได้จริงๆนะจ๊ะพี่ ใช่สิ พี่ถึงบอกไงว่าการปลูกฝัง ดูแลต้นไม้ มันให้ความสุขและความอบอุ่นกับเราได้ จ้ะพี่ เมื่อแต่พูดคุยกับพี่ชายและกำลังคัดเลือกผักอยู่ พี่ชายได้นั่งคุยกับแต่อยู่นาน จนถึงกระบวนการล้างทำความสะอาดจนเสร็จเรียบร้อย แล้วนำมาแพ็คห่อใส่ถุง พร้อมเตรียมส่งออกให้กับลูกค้า แต่ตั้งหน้าตั้งตาทำ และก็เหล่สายตาไปมองดูพี่ชายโดยตลอด ในระหว่างที่พี่ประทูลกำลังช่วยคัดแยกผักต่างๆ จากนั้นพี่ประทุนก็ได้ช่วยเธอคัดแยกผักจนเสร็จเรียบร้อยเหมือนกันค่ะ วันต่อมาพี่ประทุนก็ได้ออกไป หาลูกค้า เหมือนเคย ส่วนแต่ก็เฝ้าดูฟาร์ม พืชผักสวนครัวที่เตรียมขาย สองคนพี่น้องช่วยกันดีอย่างขมักเขม้น ในระหว่างที่พี่ชายคนโตยังไม่กลับมา และแล้วพี่ประทุนก็อยากให้แต่ช่วย ขอบคุณนะคะที่รับฟังจนจบสำหรับนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามผลงาน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนิยายเรื่องสั้น เรื่องใหม่ๆภายในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ